ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่ หกสิบหก อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
ความว่าและเราได้ทำให้มันเป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ที่อยู่ในยุคนั้นและยุคถัดมาและเป็นข้อเตือนสติสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงคำอธิบายของอายะนี้หลังจากที่บันีอิสราเอลเหล่ายะฮูดได้ละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ที่ห้ามพวกเขาจับปลาในวันซาบะโตพระองค์อัลลอฮ์จึงได้ลงโทษพวกเขาให้กลายเป็นลิงซึ่งการลงโทษนี้พระองค์อัลลอฮ์ต้องการให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่คนในยุคนั้นที่ได้ทราบข่าวและเป็นเยี่ยงอย่างแก่คนในยุคถัดมาที่ได้รับทราบข่าวอีกทั้งต้องการให้เป็นข้อเตือนแก่บรรดาผู้ยำเกรง ถ้อยคำที่ว่าแล้วเราได้ทำให้มันเป็นเยี่ยงอย่างคำว่ามันซึ่งเป็นสรรพนามในอายะนี้นักวิชาการบางท่านระบุว่าหมายถึงการที่ทำให้พวกเขากลายเป็นลิงบางท่านกล่าวว่าหมายถึงหมู่บ้านที่คนในหมู่บ้านถูกทำให้กลายเป็นลิงบ้างก็ว่าหมายถึงการทำให้มีปลาชุกชุมในวันซาบะโตและบ้างก็ว่าหมายถึงการลงโทษตามที่อิบนุจาริดอัตตอบารีได้แจกแจงไว้ในตัฟซีรของท่านแต่ท่านอิบนิกะซีรกล่าวว่าที่ถูกต้องนั้นสรรพนามในอายะนี้เจาะจงถึงหมู่บ้านหมายถึงพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงทำให้หมู่บ้านนี้เป็นเยี่ยงอย่างเป้าหมายก็คือคนในหมู่บ้านด้วยสาเหตุการละเมิดของพวกเขาในวันซาบะโตและคำว่าเป็นเยี่ยงอย่างหมายถึงเราได้ลงโทษพวกเขาโดยเราได้ทำให้มันเป็นแง่คิดดังที่พระองค์ได้ทรงกล่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของฟิรอูนว่า
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
ความว่าดังนั้นอัลลอฮ์จึงได้ลงโทษเขาให้เป็นเยี่ยงอย่างทั้งโลกนี้และโลกหน้าซูเราะห์อันนาซีอาตอายะที่ยี่สิบห้าโปรดดูตัฟซีรอิบนิกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามถ้อยคำที่ว่าแก่ผู้ที่อยู่ในยุคนั้นและยุคถัดมาในเมืองต่างๆซึ่งท่านอิบนิอับบาสกล่าวว่าหมายถึงเราได้ทำให้หมู่บ้านนั้นได้ประสบกับการลงโทษเพื่อเป็นแง่คิดแก่ผู้ที่อยู่รอบๆในเมืองต่างๆดังที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวว่า
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
ความว่าและแน่นอนเราได้ทำลายเมืองต่างๆที่อยู่รอบๆพวกเจ้าและเราได้แจกแจงสัญญาต่างๆไว้เพื่อว่าพวกเจ้าจะได้หวนกลับซูเราะห์อัลอาราฟอายะที่ยี่สิบเจ็ดเป้าหมายคือให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ที่อยู่ณสถานที่แห่งนั้นและในยุคถัดมาเช่นเดียวกับที่ท่านมุฮัมมัดบินอิสฮักได้กล่าวว่าจากท่านดาวุดบินฮุซัย จากท่านอิกริมะห์จากท่านอิบนีอับบาสกล่าวว่าให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ที่อยู่ในยุคนั้นจากเมืองอื่นๆและผู้ที่อยู่ถัดมาจากเมืองต่างๆและท่านซะอีดบินจูเบตได้กล่าวเช่นเดียวกันนี้ว่าแก่ผู้ที่อยู่ในยุคนั้นและยุคถัดมาคือผู้ที่อยู่ในขณะนั้นณวันดังกล่าวโปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามถ้อยคำที่ว่าและเป็นข้อเตือนสติสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงหมายถึงเป็นข้อเตือนใจแก่บรรดาผู้ที่อยู่หลังจากเหตุการณ์นี้ที่ได้ทราบเรื่องราวของพวกเขาจะได้ระมัดระวังตนไม่ถลำสู่ข้อห้ามของพระเจ้าหรือการใช้เล่ห์เพทุบายเพื่อหลบหลีกข้อห้ามของอัลลอฮ์ดังที่พวกยะฮูดได้กระทำและถูกลงโทษในดุนยาไปแล้วกล่าวว่าท่านมุฮัมมัดบินอิสฮากกล่าวว่าจากท่านดาวุดบินฮุซอยจากท่านอิกริมะห์จากท่านอิบเนอับบาสในข้อความที่ว่าและเป็นข้อเตือนสติสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงหมายถึงบรรดาผู้ที่มาหลังจากพวกเขาตราบจนกิยามะห์จะได้เกรงกลัวและระวังการลงโทษของอัลลอฮ์ท่านซุดดีและท่านอาตียะห์อัลอูฟีกล่าวว่าและเป็นข้อเตือนสติสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงหมายถึงเป็นข้อตักเตือนแก่ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโปรดดูตัฟซีรอิบนุกะซีรเล่มที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามพวกบรรดายะฮูดนั้นได้รู้ถึงคำสั่งห้ามที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงห้ามพวกเขาจับปลาในวันซาบะโตแต่พวกเขาก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อหลบหลีกคำสั่งห้ามดังนั้นพระองค์อัลลอฮ์จึงลงโทษพวกเขาให้กลายเป็นลิงเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างและเพื่อให้เป็นข้อเตือนใจแก่บรรดาผู้ยำเกรงจะได้ไม่นำเอาพฤติกรรมของพวกเขามาปฏิบัติท่านอิหม่ามอบูอับดุลลาห์อิบนุบัตตะห์กล่าวว่าท่านอะห์มัดบินมุฮัมมัดบินมุสลิมเล่าให้เราฟังจากท่านฮัสซันบินมุฮัมมัดบินอัสซอบะห์อัสซะฟารอนีเล่าให้เราฟังจากท่านยาซิดบินฮาลูนเล่าให้เราฟังจากท่านมุฮัมมัดบินอัมรเล่าให้เราฟังจากท่านอบีซะลามะห์จากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันว่าท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าพวกเจ้าอย่าได้ทำบาปใหญ่ดังที่ชาวยะฮูดได้กระทำด้วยการทำให้สิ่งที่ต้องห้ามเป็นที่อนุมัติด้วยเล่ห์เพทุบายโปรดดูอิรวาอุลคอลีลหะดีษเลขที่หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ท่านเชคอัลบานีรอฮิมะฮุลลอฮ์กล่าวว่าหะดีษจากสายรายงานนี้ผู้รายงานทั้งหมดเชื่อถือได้วัลลอฮุอาลัม